สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาดูพระสมเด็จวัดระฆัง <coughs> ที่มีเนื้อหาความเก่าแล้วก็ มีส่วนผสมของ แร่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับที่ท่านสมเด็จโตได้นำมา ผสมไว้ในองค์พระนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงคุณสมบัติของ ส่วนผสมต่างๆที่อยู่ในองค์พระสมเด็จนะครับ ที่มีส่วนผสมของดิน ดินธาตุ ศักดิ์สิทธิ์นะครับที่อยู่ในองค์พระนะครับ ดินอันแรกก็คือ ดินเจ็ดโป่ง นะครับ ดินจิตโป่ง ก็คือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่นำมาผสม อันนี้นะฮะนี่นะครับ นี่คือ มวลสารนะครับที่เป็น แร่ดินศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ท่านนำมาผสมนะครับนี่นะครับ จะมีสีต่างๆนะครับ แล้วดินเจ็ดโป่งเนี่ยเป็นดินที่อยู่ในป่า นะครับ ป่าค่อนข้างจะลึก แล้วในป่าเนี่ย จะมีแหล่งน้ำ นะครับ แหล่งน้ำนี่จะซึมออกมาตลอดเวลา นะครับ เพื่อให้พวกสัตว์ที่อาศัยอยู่ในป่า ได้ดื่มกิน นะครับ แล้วก็ เป็น น้ำที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับเวลาสัตว์ทั้งหลายเนี่ย ไปโดนนายพรานล่ายิงมานะครับ ก็ได้ลงมากินน้ำในโป่งนี้นะครับ ก็เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อรักษาโรค ต่างๆ โรคภัย ไข้เจ็บต่างๆที่สัตว์ได้ ไปโดนมานะครับหรือ เพื่อรักษาตัวเองนะครับให้ขาให้หายจากโรค พยานลายต่างๆนะครับ นี่เขาเรียกว่าดินเจ็ดโป่ง เป็นดินที่อยู่ในป่านะครับมีน้ำซึม อยู่ออก ออกมาตลอดเวลานะครับ ทางเหนือเขาเรียกว่าโป่ง เป็นโป่งน้ำนี่แหละครับ มันเป็น <coughs> สิ่งมหัศจรรย์นะครับคล้ายๆน้ำจะซึมออกจากใต้ <coughs> ใต้โป่งน้ำนี้นะครับ แล้วดินต่อไปนะครับเป็นดินเจ็ดป่า ดินเจ็ดป่านี่ก็เป็นดินที่อยู่ตามป่าช้านะครับต่างๆ ถือเป็นดินศักดิ์สิทธิ์นะครับ ส่วนมากนะครับ พระสมัยโบราณจะ ไปฝึกวิชาคมให้แก่งกล้าก็จะไปอยู่ตามป่าช้านะครับ เพื่อ ปฏิบัติ ความกลัวให้ออกจากตัวเองนะครับ จะได้ฝึกวิชาได้สำเร็จ แล้วดินเจ็ดป่าช้าเนี่ยถือเป็นดินที่เอาไว้ป้องกันภูตผีปีศาจ นะครับ สิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็นนะครับ เอาไว้ป้องกัน นะครับ ท่านสมเด็จโตก็ได้นำมาผสมอยู่ในองค์พระนะครับ ถือว่าเป็นภูมิปัญญานะครับ ของ ท่านนะครับ ที่ได้นำสิ่งเหล่านี้มาผสมไว้ในองค์พระนะครับ เป็นดินเจ็ดป่า นะครับ ดินเจ็ดป่านี่ก็คือเอาไว้ ป้องกันภูตผีปีศาจนะครับ สิ่งลี้ลับ ที่มองไม่เห็นนะครับ อันนี้จะเป็นก้อนอิฐอ่า เศษผ้ากำแพงนะครับ นี่ผมใช้กล้องพันเอ็กขยายนะครับ จะเห็นเนื้อหาชัดเจนนะครับ มีหลายสีนะครับ เศษผ้ากำแพง ส่วนนี้ก็จะเป็นพวกคราบน้ำมันเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้ก็คือการยุบ ยุบย่นย่อของเนื้อพระนะครับ นี่ฮะ จะเป็นการยุบ นี่ยุบของเนื้อพระ ยุบหดเหี่ยวนี่แหละครับ หลักการดูพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ แล้วมาดูดินต่อไปนะครับ ดินเจ็ดท่า นะครับ ก็จะเป็นดินที่อยู่ตามท่าน้ำต่างๆนะครับ ที่ท่านได้มาผสม ดินตามท่าน้ำก็ถือเป็นดินที่ให้ความร่มเย็น นะครับ มีความร่มเย็นเหมือนสายน้ำนะครับ ไหลผ่าน นะครับ ทำให้ มีความร่มเย็นเป็นสุขนะครับ เวลาผสมกับพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ถ้าเป็น ทางเหนือเขาจะเรียกว่าท่าน้ำนะครับ ก็คือได้นำสิ่งเหล่านี้มาผสม ก็ถือว่าเป็น ธาตุแห่งความร่มเย็นนะครับ เขาเรียกดินเจ็ดท่านะครับ ก็ต่อไปก็จะเป็นดินเจ็ดสระ นะครับ ดินเจ็ดสระนี่ก็จะเป็นดินที่อยู่ตามวัดวาอารามต่างๆนะครับ อ่า ก็ถือว่าเป็น ดินที่อยู่ในวัดวา นะครับ ก็ให้ได้สัตว์ สัตว์น้ำได้อาศัยอยู่นะครับ ให้ความร่มเย็นกับสัตว์ทั้งหลายนะครับ ก็คือสระน้ำในวัดนี่ก็ เอาไว้สมัยโบราณเนี่ยครับก็คือเอาไว้ อาบ หรือเอาไว้ดื่มกิน นะครับก็คือเป็นน้ำสะอาดบริสุทธิ์ที่อยู่ในสระ ในวัดนะครับ ก็ถือเป็น ดินศักดิ์สิทธิ์อีกชนิดหนึ่งนะครับดินเจ็ดสระ แล้วดินต่อไปก็เป็นดิน หลักเมือง ดินหลักเมืองนี่ก็จะเป็นดิน ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของเรามาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ ตามหัวเมืองต่างๆนะครับ ก็จะมี เขาเรียกว่าหลักเมือง ประจำ จังหวัดใครจังหวัดมันนะครับ ก็ถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัด ท่านก็ได้นำมาผสมนะครับ เป็นพุทธคุณนะครับผงพิเศษ ก็คือเป็น ดินศักดิ์สิทธิ์นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ กายภาพในเนื้อพระนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเศษผ้ากำแพงนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะออกสีส้มนะครับ เราต้องนึกถึงสภาพของเศษผ้ากำแพงนะครับ พระกำแพง ก็มีหลายสีนะครับมีสีดำสีเข้มสีอ่อน ก็ปนเปกันเข้ามาจะไม่มีสีเดียวนะครับเพราะว่า พระกำแพงเนี่ยจะเป็นพระที่ผ่านการเผา ใช้ไฟแรงไฟอ่อนเนื้อของพระ ก็จะต่างกันนะครับเวลามาสม ในพระสมเด็จวัดระฆัง สิ่งเหล่านี้ก็จะมีความแตกต่างกันนะครับจะมีหลายสี นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ จะออกสีเขียวอ่อนๆนี่ก็คือเป็น ดินเจ็ดโป่งนะครับที่ท่านได้มาผสม นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือ ก้อนผงพุทธคุณนะครับ ตรงนี้นะครับอันนี้ก็ผงดำ นะครับอันนี้ก็เป็นก้อนผงดำนะครับ ก็สันนิษฐานได้หลายอย่างนะครับ อาจจะเป็นเกิดจากนำบล็อกแม่พิมพ์มาเผา หรือผงก้านธูปหรือผงใบลาน นะครับก็แล้วแต่เราจะ คิดพิจารณานะครับ ก้อนดำก้อนแดงก้อนขาวต้องมีนะครับในพระสมเด็จวัดระฆัง นะครับ มีมากมีน้อยแล้วแต่นะครับ เดี๋ยวค่อยๆขยับให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ ให้ดูกายภาพของเนื้อพระแล้วก็สิ่งต่างๆที่อยู่ในองค์พระนะครับ นะฮะนี่ก็จะเป็นก้อนมวลสาร นะครับนี่ก็จะเป็นก้อนผงนะครับ ให้ดูหลักธรรมชาติความเก่าในเนื้อพระนะครับ เดี๋ยวผมขยับให้ดูช้าๆนะครับ ขยับให้ดูนะครับ เนื้อหาของพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ เห็นไหมครับ มันเป็นธรรมชาติความหดเหี่ยวการยุบการแยกการงอก นะส่วนต่างๆนะครับเนี่ยต้องไม่เรียบตึงเห็นไหมครับ แล้วก็จะมีก้อนมวลสารต่างๆมากมายนะครับ นะครับให้ดูธรรมชาตินะครับความเก่า เดี๋ยวขยับให้ดูเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็จะเป็นก้อนเขียวเห็นไหมครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นผงดินสอเหลืองนะครับหรือผงช็อก นะครับ ที่เขาเรียกผงอีทีเจผงปฐมังนะครับ นี่นะฮะนี่นะครับ บางครั้งเขาเรียกว่าผงดินสอเหลืองผงดินสอขาวนั่นแหละครับ เป็นผงช็อกที่ท่านได้นำมาผสมนะครับ อ่านี่นะฮะ นี่นะครับเห็นไหมครับเหลืองๆเหล่านี้นะครับนี่ฮะ กล้องพันเอ็กก็จะเห็นได้ชัดนะครับกล้องธรรมดาไม่เห็นนะครับ อันนี้ก็ก้อนแดงเห็นไหมครับเนี่ยมดเม็ดขาว การงอกของเนื้อพระกายภาพนะครับ หลักธรรมชาติเราดูให้เป็นนะครับ พระสมเด็จดูไม่ยากนะครับ จะขยับไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ หลักธรรมชาติความเก่าที่มีอยู่ในองค์พระนะครับ ขยับกล้องนิดนึงนะครับ จะได้เห็นชัดๆนะครับ นี่นะครับขยับให้ดูเนื้อหา ขององค์พระนะครับสิ่งต่างๆนะครับ เดี๋ยวนะครับขยับให้ดูชัดๆนะครับ นะครับ นี่นะครับ เนื้อหาของพระนะครับ อันนี้ก็จะเป็นก้อนดำเห็นไหมครับเนี่ย ฝังอยู่ในเนื้อเนี่ยฮะ อันนี้ก็จะเป็นคราบน้ำมัน นะครับ นี่นะครับกายภาพการเปลี่ยนแปลงในเนื้อพระมีทุก time frame นะครับ ต้องไม่เรียบตึงนะครับ อย่าขยับไปเรื่อยๆนะครับ มีสิ่งมากมายนะครับในพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ นี่ก็เป็นผลึกต่างๆนะครับนี่ฮะ ผลึกของเนื้อพระฮะเนี่ย จับตัวกันแน่นนะครับเนี่ย นะครับ อันนี้จะเป็นเศษของลักนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือเศษของลักที่หลงเหลือนะครับนี่นะครับ มันฝังอยู่ข้างเข้าไปข้างในเนื้อหาของพระแล้วนะครับนี่ นี่เศษของลักเก่านะครับ เนี่ยธรรมชาตินะครับความเก่าผิวของเนื้อพระเห็นไหมครับเนี่ยอันนี้คราบน้ำมันนะครับ แล้วก็เจอสิ่งสกปรกต่างๆนะครับที่อยู่ในองค์พระนะครับ หลักการดูความเก่าธรรมชาตินะให้เป็นนะครับเนื้อหาของพระสมเด็จวัดระฆัง นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับ เห็นไหมครับเนี่ย อันนี้คือ ดินเจ็ดโป่งนะครับที่ได้นำมาผสมนะครับ อันนี้ก็เป็นผงนะฮะก้อน ผงพุทธคุณนะครับเนี่ย ผงดินสอเหลืองนะครับ นี่นะครับ เป็นก้อนใหญ่เลยนะครับเดี๋ยวขยับนิดนึงนะครับให้ดูช้าๆนะครับ อืม เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อันนี้จะเป็นเศษลักจีนเห็นไหมครับเนี่ย จะออกสีเปลือกมังคุดนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยคือลักจีนนะครับเนี่ย นี่นะครับฝังอยู่ในเนื้อนะครับอันนี้เศษของลักนะครับ สีมันจะต่างกับเศษผ้ากำแพงนะครับ อตอนต้นคลิปที่ผมให้ดูนะครับเศษผ้าหัก อันนี้คือถ้าเป็นสีนี้เนี่ย อันนี้คือเศษของลักจีนนะครับจะออกสีเปลือกมังคุดนะฮะนี่นะครับ นี่นะครับฝังอยู่ในเนื้อเลยนะครับนี่ ส่วนใหญ่พระสมเด็จวัดระฆังจะลงรักนะครับแล้วก็ปิดทอง นะครับ ผ่านเวลาร้อยกว่าปีฮะมันได้หลุดล่อนออกหมดแล้วนะครับ ก็เหลือบางส่วนที่มันฝังแน่นอยู่ในเนื้อพระฮะนี่ฮะ เราจะเห็นได้ชัดเจนสีของเขาจะออกสีหมดมังคุดนะฮะเนี่ย นะครับดูให้เป็นนะกายภาพ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นพวกคราบน้ำมันตังอิ้วนะความเหี่ยวย่นของเนื้อพระ อันนี้ก้อนผงนะฮะเนี่ยผงผงขาวเห็นไหมครับก้อนขาว นะครับ เดี๋ยวขยับให้ดูด้านหลังนิดนึงนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวขยับให้ดูให้ดูตรงขอบสันของผ้าก่อนนะครับ เนี่ยความเหี่ยวย่นของเนื้อพระเห็นไหมครับ เนี่ยผิวของเนื้อพระเห็นไหมครับ เดี๋ยวขยับกล้องนิดนึงนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับเนื้อหาความเก่าผิว ผิวของเนื้อพระเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้คือความเก่าเขาเรียกความเก่าหรือธรรมชาติของความเก่า นะครับ นี่นะครับ นี่ เจอพระเนื้อลักษณะนี้ครับ สมเด็จเสร็จเราฮะ ถ้าเราดูไม่เป็นสมเด็จเสร็จเขานะฮะเนี่ย นี่เขาเรียกเนื้อหาหรือการเปลี่ยนแปลงของเนื้อพระครับ มีทั่วทุกทั้งองค์นะครับ เห็นไหมครับก้อนมวลสารต่างๆเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นก้อน อ่าเขาเรียกว่า เศษผ้ากำแพงนะครับนี่นะครับนี่ ฝังอยู่ในเนื้อนี่นะครับ เนี่ยกายภาพทุกอย่างฮะ มันเป็นธรรมชาติความเก่า นะครับ เดี๋ยวขยับให้ดูไปเรื่อยๆนะฮะนี่จะเป็นคราบน้ำมันเห็นไหมครับ มันจะมี ขาว เห็นไหมครับมีขาว มีเข้มมีอ่อนเห็นไหมครับตรงนี้จะเข้ม คราบน้ำมันไหลออกมานะฮะเนี่ยไหลออกมาเยิ้มไหลออกมาจากข้างในผ้านะครับเนี่ย เกิดจากความร้อนนะครับน้ำมันได้ไหลออกมาจับบนผิวแล้วก็แน่นเลยนะครับ จับตัวกันเป็นก้อนแน่นเลยนะครับ เห็นไหมครับนี่ก็ก้อนมวลสาร อ่าเนี่ยฮะ อันนี้ก็เป็นก้อนผงพุทธคุณ มวลสารเห็นไหมครับ ขยับนิดนึง เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็น เห็นไหมครับเนี่ย ดินเจ็ดป่าดินเจ็ดโป่งมีลายสีนะครับเห็นไหมครับเนี่ย กายภาพความเก่าครับเนี่ย นี่หลักการดูธรรมชาติในเนื้อพระฮะนี่นะครับ ดูไม่ยากนะครับพระสมเด็จวัดระฆัง ครับขยับไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ไม่ใช่อิฐนะครับ อ่าอันนี้เศษพระหักฮะเศษพระกำแพง ตรงมุมนี้นะครับเป็นเศษผ้ากำแพงนะครับนี่นะครับ นี่นะฮะสวยงามไหมครับเป็นธรรมชาติ นี่นะครับ นี่เศษผ้ากำแพงนะครับ ขยับไปดูเรื่อยๆนะครับมวลสารค่อนข้างจะหลากหลายนะครับพระสมเด็จวัดระฆัง ตรงนี้ก็จะเป็นเศษพระหักเหมือนกันนะครับนี่ ก้อนใหญ่ฝังอยู่ในเนื้อเลยนะครับนี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นก้อนผงเห็นไหมครับ นี่นะครับ ขยับไปดูทั่วนะครับ โอ้ยสวยงามมากครับเนี่ย กายภาพการเปลี่ยนแปลง เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือ ส่วนผสมต่างๆนะครับมากมายนะครับในพระสมเด็จวัดระฆังนะครับนี่ หลักความเก่าฮะเราดูให้เป็นนะครับ นี่ก้อนนี้ก็สวยงามเห็นไหมครับ นี่ก็เป็นก้อนมวลสารนะครับเนี่ย ค่อนข้างจะใหญ่โตสวยงามฮะจะออกสี เทา อ่อนๆแล้วนี่ก็จะเป็นหลุมบ่อธรรมชาติ ความเก่านะครับ นี่คือหลักการดูธรรมชาติความเก่าในเนื้อพระนะครับ นี่ก็จะเป็นก้อนผงเห็นไหมครับเนี่ย ผงผงพิเศษนะครับ นี่ฮะนี่นะครับนี่ก้อนผงพิเศษ อันนี้ก็จะเป็นก้อนมวลสารนะครับนี่นะครับ นี่อันนี้หลุมบ่อธรรมชาติความเก่าฮะเนี่ยฮะ ถ้าท่านมีพระลักษณะนี้แล้วก็ขยายดูเนื้อได้นะครับ ถือว่าเป็นพระแท้ที่ท่านสมเด็จโตสร้างแน่นอนนะ หลักการดูธรรมชาติความเก่ามันดูไม่ยากนะครับ เห็นไหมครับนี่ก้อนมวลสารเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าส่วนผสมของดินเจ็ดป่าดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดสระดินเจ็ด ท่านั่นแหละครับเนี่ยจะมีหลากหลายนะครับ เพราะเกิดจากสายแร่ที่นำมาผสมนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ สิ่งที่ผมทำนะครับ เป็นประโยชน์ในการศึกษาพระสมเด็จวัดระฆัง ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ สิ่งที่ผมทำเป็นประโยชน์ ก็ขอให้กดติดตาม แล้วก็แชร์ให้คนอื่นเขาได้เรียนรู้ได้ศึกษาเนื้อหาพระสมเด็จวัดระฆังไปพร้อมกันนะครับ เผื่อท่านที่ศึกษาจะได้มีพระแท้ไว้กราบไหว้บูชากันนะครับ เพราะอนาคตพระสมเด็จวัดระฆังแพงแน่นอนครับมีมูลค่ามหาศาลแน่นอน เดี๋ยวนี้เขาก็เก็บสะสมกันไว้มากมายแล้วนะครับ ก็ขอให้ท่านโชคดีได้พระสมเด็จแท้ๆไว้ บูชากราบไหว้นะครับ ก็หวังดีนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ ขอบคุณสำหรับท่านติดตามนะครับสวัสดีครับ